ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตาม <coughs> ขอโทษนะครับ ช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ เที่ยวก่อนแก่นะครับ ก็มีหลายๆคลิปเนาะที่ผมมาบอกทริคดีๆ แล้วก็ เรื่องของสินค้านะครับ ที่ผมผลิตไปนะครับ โอเค วันนี้เรามาพูดถึงโปรแกรมTrue Push to Talk โอเคนะครับ True Push to Talk หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมออกจากโปรแกรมก่อนนะครับ โอเค นั่นนี่คือ True Push to Talk มันจะคือเป็นรูปสีส้มๆเหมือนครับ ข้างๆโปรแกรมข้างรูปภาพผมนะครับ ประมาณนี้นะ วิธีการโหลดก็เดี๋ยวผมส่งวิธีการแล้วก็วิธีทำให้ดูนะครับ ว่ามันโหลดประมาณไหนนะครับ True Push to Talk นะครับ เดี๋ยวเราติ๊กเข้าไปนะครับ มันจะเจอหน้านี้มีเลข number โทรศัพท์ แล้วก็รหัสที่เรานั่นนะที่เราตั้งไว้ที่เราจะเข้านะครับ แต่ผมตั้งค่าอัตโนมัตินะครับ มันก็เลยเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ หน้า True หน้า True หน้า True ทุกคนทุกท่าน ที่เล่น True อยู่ก็น่าจะทราบกันอยู่นะครับ ผมแทบจะมาจับที่หลังเลยดีกว่านะครับ บางท่านนี่เก่งกว่าผมอีกนะครับ เป็นเหมือนอาจารย์เลยนะครับ ก็นะครับ ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผิดพลาด นะครับ ถ้าอาจจะพูดผิดพลาดไปนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็หน้า True นะครับ True ก็จะมีห้องต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้ติดต่ออย่างนี้ผู้ติดต่อนะครับ ห้องผู้ติดต่อว่าอันนี้ FB04 กลุ่มมาที่นี้เป็น user นี้ที่ผมกำลังอัดวิดีโออยู่โทรศัพท์เครื่องนี้ อีก user หนึ่ง นะเป็น user ที่2นะครับเป็น user ที่2ที่ผมตั้งไว้อีกเครื่องหนึ่งนะแล้วก็เพื่อนนะครับ เพื่อนที่มีอยู่นะครับ โอเคนะครับ เราก็ผู้ติดต่อเราจะมีกี่คนก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะแจ้งรหัสนะครับ แจ้งรหัสส่งเลขรหัสของตัวเราเบอร์ เราเนี่ยให้ผู้ติดต่อเนี่ยรับทราบกันได้ประมาณไหนทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะนั่นน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เราทุกคนที่มีนะครับ ตั้งขึ้นมานะครับ ตั้งขึ้นมาเองนะครับ ตั้งขึ้นมาแล้วก็ ตั้งขึ้นมาแล้วก็ มาตั้งกลุ่มตั้งห้องกันนะครับ ความคิดผมนะครับ True Push to Talk นะครับ ดูแล้วคล้ายๆเหมือนกับ TS3 ไม่ใช่เหมือนว่ามันหน้าตาแบบว่าระบบเสียงไม่ใช่ครับ แต่เหมือนว่าหลักการการทำงาน มันก็จะมีห้องแยกย่อยๆลงมานะครับ หน้าตาเหมือนคล้ายๆกันนะครับอาจจะไม่คล้ายทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผม บางท่านก็บอกโอ๊ยไม่เหมือนหรอกมันต้องมีอย่างนะครับ อันนี้ผมอาจจะความเห็นส่วนตัวนะครับ ว่ามันดูแล้วเหมือนคล้ายๆกัน ตัวผมเองไม่เคยเล่นห้อง TS3 นะครับ รับทูนี่ผมก็เพิ่งมาจับนะผมบอกตรงเพิ่งยอมรับก่อนว่าผมเพิ่งมาจับทูนะครับ จับทูได้ไม่นานเพราะมีพี่ท่านหนึ่งก็คือเป็นปภอยู่ที่น่านนะครับ ท่านสั่งกล่องผมไปนะครับ แล้วก็ บอกว่าอยากจะใช้ True กดคีย์จากวิทยุสื่อสารเข้าหา True จาก True จาก True ที่เป็นโทรศัพท์ก็หาวิทยุสื่อสารนะครับก็พยายามจะทำอยู่ตอนนี้ก็คือวงจรเกือบสำเร็จแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็คือ ตรวจโทรศัพท์เนี่ยผมโหลดมาก็เพิ่งใช้ได้ไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะไม่เก่งนะ พูดอาจจะไม่ครบนะครับ แล้วมันมีตอนที่ผมโหลดมาใหม่ๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ผมเอาหูฟังอะเสียบครับ แล้วกดคีย์หูฟังที่เราซื้อมาเนี่ยที่เราซื้อกันหรือใช้กันเนี่ย มันจะมีปุ่มรับโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมนะครับ มีปุ่มรับโทรศัพท์แล้วก็มีไมค์พูด วันแรกมันเสียบเนี่ยอ้าว ทำไมกดรับโทรศัพท์ กดรับโทรศัพท์ก็เหมือนกดคีย์ PTT ที่ขึ้นหน้าจออยู่วงกลมสีเทาเนี่ยครับ ทำไมไม่ได้ ก็ลองอยู่หลายวันครับ ลองอยู่หลายวันเลยนะเอ๊ะทำไมไม่ได้นะครับ ก็เอ๊ะสงสัยอยู่นะก็ทำไปทำมา เมื่อวันก่อนครับ ก็ไปตั้งก็เข้าไปเล่นห้อง Zello ปกติ แต่ครั้นี้ ไอ้ตรงห้อง Zello ผมอะมันมีรูปหูฟังโชว์อยู่เพราะผมอะใช้หูฟังในการกดคีย์คุยกับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มของผมเองนะครับใช้หูฟัง ผมก็เลยเอ๊ะ มันมีผลหรือเปล่า ผมก็เลยไปลบ รูปหูฟังก็คือโปรแกรม ของ Zello ที่เป็นหูฟังออกที่ผมจะไม่ใช้เชื่อมต่อแล้วหูฟังก็จะใช้ปุ่มกดหน้าจอกับตัววอล์กอย่างเดียวก็ปลดออก แล้วผมก็มาปลดเครื่องนี้มากดมาเสียบเปิดทูครับแล้วก็มาเสียบสาย อ่ะใช้ได้ ก็เลยงงครับว่า ทำไมแอป Zello กับแอป True ผมตั้งแอป Zello ก่อนที่เป็นรูปหูฟังครับ เพราะผมใช้งานแอป Zello อยู่แล้วหลักๆผมเพิ่งมาเล่น True เมื่อเราตั้ง Zello ก่อน แล้วเรามากดคีย์ที่ ของ True คีย์ที่ปุ่มรับโทรศัพท์ของหูฟังไม่ได้ งงนะครับอันนี้ผมงงนะผมก็งงผมก็เลยลองปลดดู แล้วก็มากดคีย์ได้นะครับกดคีย์ได้เลย นะครับผมก็อ้าว ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวโปรแกรมมันสัมพันธ์กันขนาดไหนนะอันนี้มุมมองนะครับอันนี้ต้องบอกถ้าเพื่อนสมาชิกคนไหนรู้นะครับก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้เก่งเรื่องของ True เท่าไหร่นะครับต้องบอกตรงตามตรงก่อนนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งโอเคหลังจากที่ผมปลด หูฟังจาก Zello ออกแล้วนะครับ แล้วผมก็มากดปุ่มรับโทรศัพท์ที่ หูฟังมันสามารถจะกดคีย์ PTT ให้แดงขึ้นได้แล้วก็วางหูได้นะครับแล้วก็มีเสียงออก นะครับอันนี้คือผมลองหูฟังอันแรกนะ เสร็จปุ๊บ วันนี้ผมมาลองเสียบใหม่ หูฟังใช้ไม่ได้ กดคีย์ไม่ได้ โดยที่ห้อง Zello เนี่ยผมปลดออกแล้ว ปลดหูฟังออกแล้วก็เอ๊ะ มันเกิดสาเหตุเพราะอะไรอีก ก็เลยมานั่งดู ในตัวโปรแกรม True Push to Talk ปรับนู่นแต่งนี่เข้าไปที่หูฟังเดี๋ยวผมเข้าไปที่ขีด3ขีดนะอย่างเงี้ยครับ มันมีการตั้งค่านะครับ เข้าไปครับ มันก็จะมีหน้าต่างลอยหน้าต่างลอยก็หลักการก็เหมือน overlay ของ Zello ครับที่มันจะลอยขึ้นมาเราสามารถจะกดคีย์ได้หน้าต่างลอยคือประมาณนี้ นี่คือเห็นไหมครับเห็นมีสีขึ้นไปข้างบนไหม เป็นสีเทาๆครับโอเคเราปิดเราไม่ใช้นี่เปิดอัตโนมัติแล้วก็หูฟัง PTT นะครับก็ที่เราใช้อยู่นะครับเห็นไหมผมจะทำให้เป็นสีเขียวเนาะ เนี่ยแล้วก็ไอ้เครื่องหมายคำถามเห็นไหมไม่มีใช้แล้วใช้หูฟังแบบไร้สายบลูทูธสำหรับ PTT กดเพื่อเริ่มต้นสนทนาและกดอีกครั้งเพื่อสิ้นสุด ผมก็ว่าอ่านอันนี้แต่วันแรกผมก็ว่าเอ๊ะจริงๆก็ต้องใช้ได้สิ เพราะไม่งั้นมันจะมีบอกให้เรา เขียนแบบนี้ทำไมว่าเราใช้หูฟังได้นะครับ วันนี้ก็เลยมาลองใหม่เอ๊ะทำไมใช้ไม่ได้ ลองอยู่นานครับ สรุปแล้ว ก็ไปเจอ อยู่ทริคหนึ่ง คิดว่าเป็นทริคแล้วกันนะคือผมอะตัวเองผมเนี่ยเร่งลดเสียงไว้ นี่ครับคือลดเสียงขาเข้า ขาเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ผมปิดไว้ ครับปิดเลยรูปกระดิ่งไงครับ รูปกระดิ่งไงรูประฆังเนี่ยมันจะปิดเลยหนึ่งละหนึ่งทริคนะครับ สอง เสียง ที่คุยเนี่ยที่มีเสียงที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะขึ้นแบบรูปดนตรีเนาะรูปเสียงเรียกเข้านะเนี่ยครับเสียงเรียกเข้าประมาณเนี้ยที่ผมสามารถเปิดได้นะครับมันเบาอยู่ ด้วยการที่ว่าเราคุยกับเพื่อนกับกลุ่มเราอ่ะเราไม่ต้องการดังเราก็เลยเบา นะครับเมื่อมันเบาเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยไปเปิดไอ้รูปกระดิ่งนี่ครับ ให้มันดังขึ้นอีก ขึ้นประมาณเกือบสุด นะครับแล้วก็ไปข้อความเก่า ไปเปิดตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันมีดนตรีเลยให้มันขึ้นสูงอีกนะครับ ให้มันขึ้นสูงอีก นะครับโอเค เสร็จปุ๊บเรามาหน้านี้เราก็ดันตัวนี้ขึ้นสูงอีก นะครับ ผมก็เลยลองหูฟังไปเสียบ สรุปแล้วกดคีย์ได้ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่โทรศัพท์ของผมเอง หรือมันเป็นที่วงจรหูฟังที่ผมใช้ หรือมันเป็นระบบของ True นะครับเพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็ ช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมกดคีย์ได้แล้ว กดคีย์จากหูฟังนะครับ ตรงที่รับโทรศัพท์อะครับ กดได้วางได้นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหูฟังแล้วนะ แล้วผมก็เอาหูฟังร้าน20 บาทมาลอง มาเสียบ กดได้ แต่ตอนวางเนี่ยจะช้าหน่อย แต่ไม่มีเสียงออกนะ ไอหูฟังที่มันมีเครื่องหมายบวกลบอะครับเป็นแก้นยาวๆอะ มาลองมาเสียบแล้วอะมันไม่มีเสียงออกที่สมาร์ทโฟนนะครับ มันจะแก๊กทีเดียวแล้วมันก็จะตัดไป แต่ผมใช้หูฟังของซัมซุงเอ้ยไม่ใช่ซัมซุง Oppo เองที่แถมมากับโทรศัพท์ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆอะครับ แล้วก็มีมุมโค้งๆหน่อย แล้วก็มีบวมๆอยู่ แล้วก็มีปุ่มตรงกลางครับ กดรับแล้วก็มีเสียงออกชัดด้วย นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเจอนะครับ เจอนะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันอาจจะไม่เป็นแบบที่ผมพูดก็ได้ บางคนบอกโอ้ยผมใช้ได้เลย ผมกดได้เลย ผมไม่มีปัญหาครับ ผมทำได้เลย มันก็อาจจะแล้วแต่โทรศัพท์ของแต่ละรุ่น บางคนเป็นซัมซุงบางคนเป็น Oppo บางคนเป็น vivo บางคนเป็นหัวเว่ยบางคนเป็นลาวานะครับ วงจรโทรศัพท์แอปโทรศัพท์ หรือวงจรหูฟังไม่เหมือนกัน ส่วนผมเนี่ยทดลองที่Oppo กับ vivo ที่ผมมี ผมก็ไม่สามารถจะซื้อโทรศัพท์ได้ทุกยี่ห้อนะ มาทดลองหมดแล้วก็ทุกรุ่นนะครับนะ ผมก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้มาบอกนะครับ มาบอกใน YouTube นี่แหละ ในห้องของผมเนี่ยแหละ ใน ช่องของผมเนี่ยแหละ ว่าผมเจอประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ใครที่ กด รับสายด้วยหูฟัง ก็คือกดรับสายก็คือกดปุ่ม PTT อ่ะจากหูฟังไม่ได้อ่ะนะครับ ลองไปดูตรงนี้ครับ ลองไปท่านมุนท่านมีทั้ง CS3 แล้วก็ Zello อยู่นะครับ ลองไปปิดโปรแกรมที่ท่านใช้หูฟังกับ Zello ออกก่อนครับ แล้วก็มาที่ True Push to Talk ครับ เร่งเสียงเรียกเข้าให้มันดังขึ้นเยอะขึ้นหน่อย แล้วก็ไปตรงข้อความย้อนหลังครับ ข้อความย้อนหลัง ติ๊กตรงที่ข้อความย้อนหลังครับ ติ๊กให้มันขึ้นแบบนี้ แล้วก็ท่านก็ไปเปิดอย่างนี้ ให้มันมีเสียงดนตรีเหมือนเสียงเรียกเข้าอ่ะ เหมือนท่านฟังอะครับ ให้มันสูงขึ้นหน่อยครับ แล้วท่านก็ กดคีย์ดูครับ ผมคิดว่าได้ นะครับ ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่โทรศัพท์ผม <laughs> เป็นที่ตัวโปรแกรมมันตั้งมาประมาณนี้นะครับ เพราะวันแรกผมรอแล้วมันไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่ผมเจอนะครับ ผมเจอมาแล้วก็มาบอก ผู้ที่ติดตามผมอยู่นะครับ ประมาณตอนนี้มีประมาณ105คนแล้วนะครับ ผู้ติดตาม ส่วนท่านที่เล่นอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รู้ข้อมูลเยอะกว่าผมอยู่แล้วนะครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ มาบอกวิธีการให้คนที่ติดตาม YouTube ที่กำลังเล่น ทั้งระบบ Zello นะครับ ทั้งระบบ True Push to Talk ที่เพิ่งโหลดใส่ Android เข้ามาเนี่ยนะครับ มาบอกหน่อยว่ามันต้องทำแบบนี้มันต้องทำแบบนี้นะครับ คือผมบอกตรงว่าผมเพิ่งได้จับ True Push to Talk เนี่ย นับวันได้ประมาณ 3 วันหรือ 2 วันเอง แต่ผมพยายามจะทำให้มันกดคีย์ได้ แล้วก็คือจาก ตอนนี้ จาก Android ไปหาโทรศัพท์หาวิทยุสื่อสารได้แล้ว ส่งออกหาวิทยุสื่อสารได้แล้วครับส่งไปตามช่องได้แล้วคือจากโทรศัพท์เครื่องนี้ถ้ามีห้องกู้ภัยเป็น True Push to Talk อยู่ที่ทำห้องกู้ภัยถ้ามีรหัสเข้าไปแล้ว ท่านเสียบสายปกติตามกล่องที่ผมขายเลยที่ผมขายสินค้าเลยนะครับมันก็ไปออกวิทยุสื่อสารไม่ว่าจะ2เครื่อง3เครื่องแต่ตอนนี้จากวิทยุสื่อสารที่ตอบโต้กลับมาหาตัว True Push to Talk ที่เป็น Android เนี่ย ผมทำได้แล้วแต่มันยังวางหูไม่ได้ คือกดจากวิทยุสื่อสารมาครับมันสั่งคีย์ PTT ที่ไมค์นี่เลยสั่งปุ๊บ พูดปุ๊บมีเสียงออกแต่ตอนวางเนี่ยผมต้องใช้นิ้วผมไปจิ้มที่หน้าจอก่อน นะครับเดี๋ยวผมขอแก้ปรับวงจรนิดนึงนะครับจะได้ใช้ทั้งขาเข้าจากวิทยุสื่อสารเข้าโทรศัพท์แล้วก็จากโทรศัพท์เข้าวิทยุสื่อสารให้ได้ทั้ง2ระบบนะครับให้มันได้นะครับส่วนหูฟังนะครับก็ลองท่านที่ลงโหลดมาใหม่ๆนะครับก็ลองไปดูนะครับว่ามันเป็นแบบที่ผมคิดหรือเปล่านะครับเพราะมีบางท่านที่ผมรู้จักที่เขาก็ใช้อยู่เขาก็บอกเขาก็เสียบหูฟังไม่ได้นะครับ เสียบหูฟังไม่ได้นะ แล้วก็ใช้ small talk ไม่หูฟัง small talk ไม่ได้ผมก็เลย มันต้องได้สิเพราะมันมีเครื่องหมายตรงนี้อยู่ท่านลองดูนะครับการตั้งค่าเนาะไปที่สามขีดสามขีดการตั้งค่าครับ มันมีเนี่ยเครื่องหมายวงกลมอยู่ว่าให้ท่านใช้หูฟังแบบไร้สายบลูทูธได้แปลว่ามันต้องใช้ได้ครับ แต่อยู่ที่ว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับนะโอเคก็ วันนี้ก็มี YouTube นะครับถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันนะผมก็ไม่ได้อาจารย์นะผมก็ไม่ใช่ผู้รู้ผมก็ไม่ได้เก่ง True Push to Talk มากนะครับนะก็มีบางท่านที่เก่งอยู่แล้วนะครับเก่งกว่าผมด้วยนะครับเล่นมาก่อนผมด้วยนะครับผมก็เลยว่าเจออะไรมาก็จะเอาข้อมาบอกเพื่อนๆนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ผมด้วยนะครับนะว่าแล้วก็ไปลองทำกันดูนะครับ เพราะมีพี่ที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนกันที่เนี่ยเขาใช้ Gen 2อ่ะมันสามารถเสียบหูฟังแล้วกดได้เลยแต่ Android เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามีใครลง True Push to Talk แล้วกดได้บ้างนะครับนะถ้ากดไม่ได้ก็ลองทำแบบผมครับเสียบหูฟังเข้าไปนะครับเปิดเร่งเสียงขาเข้าให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ไปที่ข้อความย้อนหลังนะครับไปติ๊กข้อความที่เราคุยไปแล้วแล้วก็เปิดเหมือนเสียงที่เราคุยให้มันดังขึ้นนะครับแล้วก็ไปปิดแอป ตัวที่ Zello นะครับไปปิด Zello ที่เราใช้ โปรแกรมหูฟังอยู่ก็คือลบออกนะครับนะลองดูนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะ เมื่อผมเสียบ True Push to Talk แล้วนะครับ แล้วผมกดคีย์ได้ ผมกลับไปตั้งใช้หูฟังที่ Zello ได้เหมือนเดิม ผมก็เลยงงว่า ต้องเอาอันไหนขึ้นก่อน หมายถึงว่าเอา True ขึ้นก่อนในการใช้กดคีย์แล้วค่อยไปตั้งที่ Zello แต่ถ้าตั้งที่ Zello มาก่อนเนี่ย มากดคีย์ไม่ได้ที่ Push to Talk อันนี้สำหรับโทรศัพท์ผมนะ ท่านอื่นอย่างอื่นผมไม่รู้นะครับนะก็ช่วยแนะนำแล้วกันว่าประมาณไหนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ trick ดีๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ